เดี๋ยวซัดกันเลยนะ โอ้โหฟิตเลยนะนี่ขนาดมีแบ็คโฮอยู่หลังรถหนึ่งคันนะ พี ซี สองร้อยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ก็มาเจอกับเจ้า บี หนึ่ง เรานะฮะเพื่อนๆหลายคนถามว่าอีกคันไปไหนอยู่นี่ฮะยังอยู่นะยังไม่ไปไหนคันเบรกเกอร์เรานะ บี หนึ่ง พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะโคมัตสึ ก็มานี่ก็มางานอยู่บ่อขยะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้กลับไปก็จะเปลี่ยนเป็นหัวเบรกเกอร์ฮะ ขึ้นไปทำงานกระแทกต่อ เดี๋ยวขอชำระล้างความสะอาดก่อนฮะโหอยู่บ่อขยะ ฟ้ามืดมาอีกแล้วนะครับโหช่วงนี้พายุเข้าถี่เหลือเกิน เดือนละลูกสองลูกลูกสองลูกงานแทบไม่เดินเลยครับ มาเดี๋ยวเดินไปดูแนวให้พี่เขาก่อน ชุบ เดี๋ยวดูแนวเดินดูแนวตรงนี้ก่อน โอเคตรงแนว นี่ตำแหน่งเดิมฮะ จะมีลายวางบุ้งกีเดิมอยู่ โอเค สวย นี่ชอบตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นเขาแก้ปัญหาได้ดีมากนะแก้ง่ายๆแต่ดีมากคือเป็นตัวนี้ แมกเนตครับเป็น แม่เหล็ก จบเลยปัญหาแค่นี้ง่ายๆไม่ต้องไปวางตรงนั้นวางตรงนี้ฮะ แปะกระหางเลย โอ้โหหางใหม่ให้ขึ้นไว เข้าบ้านเลยนะพี่เข้าบ้านเลย
เปลี่ยนหัวกระแทกเยอะ
ใช่ เดี๋ยวกลับบ้านเปลี่ยนหัวกระแทก เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้พาทัวร์ฮะเดี๋ยววันนี้พาขึ้นวิกเตอร์ ขีบสายเดียวนะ เอา ตามติดชีวิตรถพ่วงมา อันนี้เคยหายครั้งแล้วนะครับเนี่ยกล่องคือเนี่ย ใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้แล้วก็ ไม่ได้เนี่ยใส่ไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ล็อก หายนะอันเกือบพันนะครับเนี่ย ของวิกเตอร์ อุ๊บอุ๊บ เรียบร้อยฮะ เก็บสายล็อกโซ่ ออกเดินทาง รถนี่เอี่ยมติ้งเลยนะ เรื่องของพลังนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ <laughs> เหลือกินเหลือใช้นะ Hino Victor สามร้อยแปดสิบแรงม้า นี่ต้องคอยระวังครับหางเรายาวทางแคบ ผมนี่จะคอยเผลออยู่เรื่อยเผลอเป็นตบอยู่เรื่อยเกียร์ Z ตบแบบ แซด เอฟ ฮะ เผลออยู่เรื่อย ถ้าเป็นวิกเตอร์คือเป็นหัวเกียร์แบบดีดแล้ว เดี๋ยวให้ทางเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวให้ทางพี่อัพรถเล็กด้านหลังไปก่อน ทางมันแคบเดี๋ยวเข้าหมู่บ้านด้วยฮะ เดี๋ยวจะมาติดเราเสียเวลาเขา อ่าไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม น้ำใจบนท้องถนนครับ ไปต่อ นี่ช่วงนี้เป็นช่วงในหมู่บ้านนะแคบจัดเลยนะ แคบจัดเลย เสียงแต่บาดใจนะแต่ในอ้นเขาแต่งเอาไว้ แคบจัดเลยฮะติดจักรยานด้วย เอาพี่เร่งหน่อยเร่งฝีเท้าพี่เร่งฝีเท้าเลยพี่รถบีตูดแล้วครับผม ว้าวหลุมหลุม เส้นนี้ตอนเย็นคนเยอะครับเขามาออกกำลังกายกันมาวิ่ง ไม่ทันไร มาแล้วหนึ่งตัวฮะหนึ่งตัวแล้วโอ้โห เกือบไป เกือบครับผมเกือบมาหนุนล้อแล้วฮะหมาแดงเมื่อกี้ กินบรรยากาศชิลไปนะ ขอปิดกระจกก่อน คนเยอะครับตอนนี้ครับนะคนเริ่มออกกำลังกายกันเยอะ รถเพ่นพ่านฮะเปิดกระจกทิ้งไว้กลัว พวกเชื้อโรคพวกอะไรเผื่อปลิวเข้ามาได้ครับ save เขา save เราด้วยนะฮะเมื่อกี้รุ่นพี่รุ่นพี่พี่หน่อยพี่หน่อย save เขา save เรานะฮะ บรรยากาศนี่เอาเรื่องอีกแล้วพายุเล่นอีกแล้วครับผมไม่เหลือ อ่าติดไฟแดงฮะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นนี่กันเดี๋ยวลองลองมาดูอัตราเร่งของเจ้าวิกเตอร์สามแปดนะเดี๋ยวออกไฟแดงอยู่ดู ไล่เกียร์ตั้งแต่เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วฮะ ดูอัตราเร่งเขาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเปิดกระจกด้วยได้ฟังเสียงรถเครื่องชัดๆ พอดีเลยฮะไฟเขียวพอดีเลย เดี๋ยวรอรถข้างหน้าพี่เขาไปก่อน เดี๋ยวซัดกันเลยนะ โอ้โหปิดเลยนะนี่ขนาดมีแบ็คโฮอยู่หลังรถหนึ่งคันนะ พี ซี สองร้อยนะ มือเดียวด้วยมือเดียวด้วย หกแล้วครับเกียร์หกแล้ว ตอนนี้ความเร็วที่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โอเคฮะสุดทางพอดี เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง สุดติ่ง ลองเฉยๆนะ ปกติเราไม่ได้ขับอย่างนั้นนะฮะ <laughs> นานๆขอชมพลังวิกเตอร์สักหน่อย เดี๋ยวขับแรงๆเร็วๆมากกลัวติดเหลืองติดแดงซะคลิปนี้จบกันเลยครับผม เข้ามาถึงโกดังอย่างปลอดภัยนะฮะ โอ้โห แฉะเลยฮะ แฉะเลย ครับ เตรียมละ หัวเบรกเกอร์เตรียมแล้วนะฮะ วู้ ถึงที่หมายปลอดภัยฮะ ถึงที่มั่นอย่างปลอดภัยนะ เตรียม landing เดี๋ยวเปลี่ยนหัวฮะ เรียบร้อยฮะ รอเก็บหาง จบอีกหนึ่งวันนะวันนี้ สงสัยคืนนี้คงไม่รอดฮะ ดูจากสีแล้ว โอเคผมขอบคุณที่ตามชมฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวยังรอฮะ ขอบคุณครับ